สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าสิมาพามาเฮ็ดโครงการระยะยาวครับผม ปลูกต้นหมากม่วงครับผม ปลูกต้นหมากม่วง3ฤดูไว้ยิงบ่างครับผม เพราะว่าหนุ่มบ้านป่าเห็นต้นอยู่ทั้งพุ่นนะครับเนาะ อยู่หัวบ้านครับผม พุ่นบ้านก็อยู่หลังหนุ่มบ้านป่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะบ้านคน ต้นที่เคยยิงประจำครับ ต้นของลุงครับ มันกินดีครับ ขนาดอยู่ทั้งบ้าน มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปลูกครับผมเนี่ย อยู่หน้าเจ้าของนะ อยู่หิมห้วยเนาะ สิมาปลูกครับผม ก็สิปลูกไว้จัก 3-4 ปีหน้าสิได้ยิงครับผม เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิถ่ายบรรยากาศรอบๆแถวนี้ให้เบิ่งครับ มีแต่ป่าหญ้า ป่าหยังหิมห้วยเนาะ นี่ครับ ต้นมะม่วงเฮาก็เริ่มลงดินเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เป็นมะม่วง3ฤดูครับ ถ้าเป็นม่วงธรรมดามันเป็นพร้อมกันหลายต้นเนาะครับเนาะ เป็นพร้อมกันหลายต้นมันก็เลือกหม่องกินครับ อันนี้มะม่วงโลนเบิดครับผม มะม่วงที่หนุ่มบ้านป่าถ่ายครับผม นี่ต้นนี่3ฤดู ยามนี่มันกำลังสิสุกครับ มะม่วง3ฤดูเนาะ นี่เดือนกันยานี่แหละครับ มันก็สิมากินต้นนี้ครับ มะม่วงบ้าน ต้นที่ผมปลูกไว้แล้วนี่แหละ ป่าโดยรอบเนาะ อยู่ดอนหน้าหนุ่มบ้านป่าเนาะครับเนาะ หลังต้นยางก็เป็นห้วยครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งมุมวิวไกลๆ ทั้งเถียงนาเฮาอีกเทื่อนึงครับผม ทั้งทุ่งนาเนาะ ครับผม ครับผม ซื่อเนื้อหนุ่มบ้านป่านี่ครับ เป็นหม่องหนุ่มบ้านป่าปลูกกกมะม่วง3ฤดูไว้เนาะ นี่แหละครับ โดยรอบเนาะ แถวกกไม้นั้นเป็นห้วยเนาะครับเนาะ ฝั่งทางหนุ่มบ้านป่ายืนก็เป็นนาเจ้าของครับผม นี่แหละ มีแต่ต้นยางครับ หม่องที่ปลูกไว้ครับผม ต้นยางบางๆครับผม เทื่อมันแล่นหนีหน้าเพราะอะไรน้ำครับผม นี่แหละ อันนี้ก็เป็นดอนครับ เป็นห้วยเนาะ ส่วนนั่นนี่ก็เป็นบ้านคนนี่ครับผม ส่วนมะม่วงต้นหนุ่มบ้านป่ายิ่งมันอยู่ตรงนี้ครับผม มันอยู่ภูมิพันศาสตร์ภูมินี่แหละครับผม นี่แหละครับผม ประมาณนี้ครับผม โอ้ นกเขา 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 นกเขาใหญ่บินขึ้น นี่ครับผม จังติดตามครับ อีก 4-5 ปีได้ยิงแท้